สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้นำกรอบเงินที่ลูกค้าเนี่ยนะคะสั่งทำขึ้นมา ทำการชุบทองคำขาว การชุบทองคำขาวนะคะจะเพิ่มความวาวให้กับชิ้นงานแล้วก็จะช่วยทำให้ งานไม่หมองนะคะ เนื่องจากว่าลักษณะ กายภาพของคนไทยส่วนใหญ่จะมีลักษณะเหงื่อที่ค่อนข้างจะเค็มทำให้เวลาใส่งานเงินเนี่ยงานเงินก็จะ เกิดปฏิกิริยาและชิ้นงานก็จะดำ ขึ้นมาได้ง่ายนะคะ ดังนั้นการเคลือบทองคำขาวจะทำให้เป็นการรักษาผิวชิ้นงานให้สวยงามแล้ว ไม่เกิดการหมองคล้ำนะคะ นำพระเลี่ยมพลาสติกใส่กรอบเงินชุบทองคำขาวเรียบร้อยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นงานซุ้มหัวสิงค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นงาน ซุ้มดอกพิกุลนะคะ แกะลายไทยด้านล่างและด้านข้างค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แกะลายซุ้มดอกพิกุลนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นการยับทรายค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งงานกรอบพระตลับพระ งานเงิน งานทอง งานเครื่องประดับ หรือ ซ่อมชิ้นงานเครื่องประดับทองเงิน สามารถทักข้อความได้นะคะ พิกัดตลาดหนองแคนร้อยเอ็ดนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ